สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งพี่น้อง มามาพี่น้องมา อันนี้มื้อนี้เอาครกน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาครกน้อยได้มา บ่เอาครกใหญ่มื้อนี้ใส่กระเทียมไว้แล้ว เดี๋ยวใส่พริกใส่ก่อนพี่น้อง เอาพริกมาใส่บัดทีนี้ ตำบักหุ่งกินแซ่บๆมื้อนี้ ใส่จักหน่อยดีหก หนึ่ง สอง สาม อันนี้หกหน่วยแล้ว หก เจ็ด สิใส่บักพริกอันสวนผสมเข้าไปจักหน่อย พริกสวน พริกสวน พริกเขียว พริกสวนบ้านเฮาพี่น้อง สิใส่เข้าไป ใส่เอาความหอมของมัน มันจะมีความหอม มันสิหอมบักพริก หอมบักพริกสวนบ้านเฮา กลิ่นมันสิออกหอมๆ รู้สึกว่ากลิ่นมันจะหอมๆ ตำ บัดทีนี้ใส่ส่ำนี้แหละ ใส่อันหลายแฮงมันสิเผ็ดแฮง มันสิกินบ่ได้อีก จักหน่อย อ่ะ สด โอ้ นี่ก็หลายแล้วเด้อ อ่ะ แต่ว่าตำบักหุ่งเนี่ย คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลยล่ะเนาะ กันกระเด็นจักหน่อย ชูรส ใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรสกันกระเด็น กระเทียมใส่ไปแล้วสองกีบ ตำบัดพี่น้อง ซุเทื่อตำแต่ครกใหญ่มันหนัก มื้อนี้สิตำครกน้อยมื้อนี้ ครกใหญ่มันหนัก ปูสาดตำในห้องเลยพี่น้องมื้อนี้ ปูสาดตำในห้องเลย หาเครื่อง หาเครื่อง หาอุปกรณ์ก่อน ใส่น้ำตาลพี่น้อง อันนี้ใส่เป็นน้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลบักพร้าวบ่มี ใส่เป็นน้ำตาลทราย บ่ได้ซื้อน้ำตาลบักพร้าวมาไว้ แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง ใส่ตามเจ้าของมักเลย ไผกินรสชาติใดก็ใส่รสชาตินั่นแหละพี่น้อง รสชาติเจ้าของกินนั่นแหละเนาะ ใส่บักนาวบักเขือเทศลงไปก่อน หั่นไว้แล้วพี่น้อง หั่นไว้แล้ว บักนาวกับบักเขือเทศ เดี๋ยวสิใส่บักเขือเทศลงไปก่อน สิไปอันนี้ยั่วๆเอาน้ำมัน ยั่วเอาน้ำมัน เขือเทศ บักนาว น้ำหลายๆ กีบใหญ่ๆ เอาสิใส่จักกีบหนึ่งซะก่อน บ่พอจั่งใส่ใหม่อีก เพราะว่าย้านเดี๋ยวมันสิส้ม เครื่องเอาไว้ทางข้าง น้ำปลา แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ใส่รสชาติตามใจตัวเอง มีปลาร้า ปลาแดก ปลาแดก หรือว่าปลาร้านั่นแหละพี่น้อง โอ้ เอาใส่อีกจักนิดหน่อยนึง ชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ โอ้ ครกข่อยคือทรงน้อยๆแท้เนาะบัดนี้ ครกใหญ่บ่อยากยกเข้ามา มันอันข้างนอกมันอันนั้น มันหล่นเบิดโลด ขม ขม ยั่วบัดพี่น้อง บ่มีปูมีหยังใส่เลยเด้นี่ ยั่วให้น้ำมะเขือเทศมันแตก มีปูใส่นี่แซ่บเด้อพี่น้อง ไม่มีปูใส่เลย นะพี่น้อง เดี๋ยวซิมจักหน่อย <coughs> ส่งบ่รู้รส พี่น้อง เดี๋ยวจังใส่มาอีกต้องลองเอาเส้นลงไปซะก่อนนี่บักหุ่งเฮาพี่น้อง มะละกอสับไปแล้ว ไปครกขึ้นหน่อยแต่บัดนี้ ครกข่อยคือตะเปาะแต่เนาะบัดนี้ ใส่บ่เบิดสั่น ครกหน่อยโพดครกตะเปาะโพด ยั่วได้บ่ล่ะพี่น้องมันคือตะเปาะแท้ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ยัดมันลงไปนี่ มันต้องคอยโยกพี่น้อง มื้อนี้มาปูสาดตำอยู่ในห้องเลยพี่น้อง ตำอยู่ในห้อง โอ้ยยั่วแห้งบ่ได้พี่น้องครกน้อย ครกข่อยมันน้อย ตำจั่ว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 บ่ได้เลย โอ้โอ้โอ้เส้นบักหุ่งข่อยกระเด็นออก แล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ซิมซะก่อน จำแป้งไปจักหน่อยกัน มักนาวอีก ไปผสมบนนัว ครกมันน้อยพี่น้องมันยั่ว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 แฮงบ่ได้ ครกน้อย หน่วยนั่นก็ผัดใหญ่แฮงอีกหน่วยหนึ่งก็ได้ พอแล้ว พอ ผัดคือส้มจ้ะล่ะพี่น้อง ส้มโพดขอใส่ ปลาแดกอีกจักหน่อย ชูรสอีกจักหน่อย รอบนี้พอแล้ว พี่น้อง พอ เทใส่ถาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เทใส่ถาดเลยพี่น้อง ขวดขวดขวด เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า เรียบร้อยค่ะ ตำบักหุ่งสูตรแซ่บนัว อื้อหือ ตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งสูตรสาวอุบล แซ่บ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปพ้อกันคลิปกินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ